ขอความนอบน้อมจงมีแด่คุณของพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ ทุกรูป และขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน ที่วันนี้มาพร้อมกันอยู่ใน มณฑลแห่งธรรมะ อันเป็นบรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ในบรรยากาศเช่นนี้อาตมาภาพก็ขอถือโอกาสนี้ มอบคติธรรมคำสอน ที่สำคัญที่สุด ขององค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พวกเรานำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็น พรปีใหม่ ก่อนแต่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสปัจฉิมวาจา แก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ซึ่งมาเฝ้าแหนรับเสด็จ ในปัจฉิมวาระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่ามกลางความเงียบกริบ พระพุทธองค์ทรง ทอดพระเนตร อันประกอบด้วย น้ำพระทัยแห่งพระมหากรุณา อันหาที่สุดไม่ได้ แล้วก็ตรัสปัจฉิมโอวาท ว่าวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ แปลว่าสังขารทั้งหลายนั้นมีความเสื่อมความสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท นับแต่นั้นเป็นต้นมาคำว่า จงอย่าประมาท เราถือกันว่าเป็นหลักธรรมคำสอนระดับ หัวใจของพระพุทธศาสนา ถามต่อไปว่าแล้วคำว่าอย่าประมาทนี้ในทางปฏิบัติ ต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือ จงอย่าประมาทก็หมายถึงจงอย่าอยู่โดยปราศจากสติ คำว่าอย่าอยู่โดยปราศจากสติก็คือจงมีสติ ภาษาบาลีใช้คำว่าสติ อวิปปวาโส แปลว่าการอยู่โดยไม่ปราศจากสติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติอยู่เสมอเมื่อนั้นแหละเรากำลังปฏิบัติธรรมในชื่อที่ว่า ไม่ประมาท หลักธรรมที่เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในชื่อ สติปัฏฐาน หรือสติปัฏฐานสูตร หรือมหาสติปัฏฐานสูตร ในสติปัฏฐานสูตรหรือมหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธองค์ทรงแสดง หลักปฏิบัติเพื่อการดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท ผ่านการเจริญสติโดยการตามดูตามรู้ ตามสังเกต ฐานที่ตั้งที่เกิดของสติ 4 ฐาน 1 ฐานกาย 2 ฐานเวทนา 3 ฐานจิต และ 4 ฐานธรรม เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรม ฐานของสติ 4 ฐานนี้ ว่ากันตามความเป็นจริงก็มีแค่ 2 ฐาน คือกายและสิ่งที่เนื่องด้วยกาย จิตและสิ่งที่เนื่องด้วยจิต กายกับเวทนา เนื่องกัน จิตกับธรรม เนื่องกัน การตามดูตามรู้ ให้เห็นความจริงของกายเวทนาจิตธรรม ด้วย ความรู้เท่ารู้ทันตามความเป็นจริง เรียกว่าการเจริญสติ เมื่อเราผ่านกระบวนการเจริญสติอย่างเป็นแบบแผนนี้เสร็จสมบูรณ์ เราจะบรรลุถึงฝั่งแห่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสติ ตลอดเวลา คนที่ทำเช่นนั้นได้เราก็เรียกว่าพระอริยบุคคล ถ้าทำได้ในเบื้องต้นเรียกว่าพระโสดาบัน สูงขึ้นมาเรียกพระสกทาคามี ท่ามกลางหรือขั้นกลางเรียกว่าอนาคามี และขั้นสูงสุดก็เรียกว่า พระอรหันต์ พระอรหันต์คือผู้ที่มีสติเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่พัฒนาถึงจุดสูงสุดตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ทีนี้นี่คือมาตรฐานสูงสุด ของการ มีสติ ของการดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท แต่ถามต่อไปว่าแล้วปุถุชนอย่างเราท่านทั้งหลายเล่า ซึ่งยังคงต้องเวียนว่ายอยู่ในโลกียวัฏ ยังคงต้องหาเช้ากินเช้า หาเที่ยงกินเที่ยง หาค่ำกินค่ำน้อยคนที่จะได้หาเช้าแล้วกินค่ำ คนอย่างเราเราท่านท่านทั้งหลาย ซึ่งยังจะต้องครองเรือน ซึ่งยังจะต้องบริหารจัดการธุรกิจ ซึ่งยังจะต้องทำมาหากิน ตามประสาชาวโลก ยากเหลือแสนที่จะประพฤติปฏิบัติอยู่ใน คันลองของสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ คนเช่นนี้ มีหลักธรรมสำหรับ ครองตนให้ไม่ประมาทหรือไม่ ครูบาอาจารย์ท่านก็เห็นว่า แน่นอน สำหรับปุถุชนคนธรรมดาท่านก็ผ่อนพระธรรมเทศนาลงมา ให้สามารถประพฤติปฏิบัติได้ ในระดับ ชาวโลก ในระดับชาวโลกอย่างเราท่านบอกว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมข้อไม่ประมาทนั้น สามารถทำได้ ทำได้อย่างไร ประการที่หนึ่งก็คือการฝึกเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ ตามดูตามรู้กายเวทนาจิตธรรม ในลักษณะของการสะสมหน่วยกิต ทำไปทีละนิดทำไปทีละหน่อยทำไปในชีวิตประจำวัน มีสติอยากทำเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น นั่งอยู่ อยากจะตามดูลมหายใจก็ทำได้ เดินอยู่ อยากจะตามดูเท้าที่กำลังเดินก็ทำได้ ขับรถอยู่ อยากจะเจริญสติในระหว่าง ที่รถกำลังแล่นหรือรถกำลังติดไฟแดงก็ทำได้ อยู่ที่บ้านระหว่างเข้าครัวทำอาหารอยากเจริญสติก็ตามดูตามรู้กิจกรรมระหว่างเข้าครัวก็ได้ ตั้งแต่ว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวันแบบนี้ ไม่สามารถอำนวยผลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัส ไม่ได้จำเพาะเจาะจงลงไป ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าเอาประการที่สอง เสนอให้เจริญสติผ่านกิจกรรมต่างๆหรือ ช่วงวัยต่างๆในชีวิต เช่นการเจริญสติด้วยการประพฤติหรือบำเพ็ญตนเป็นบุคคลไม่ประมาทในสถานการณ์ต่อไปนี้ 1. จงอย่าประมาทในชีวิต ว่า จะยืนยาว 2. จงอย่าประมาทในวัย ว่ายังหนุ่มสาว 3. จงอย่าประมาทในสุขภาพ ว่ายังแข็งแรง 4. จงอย่าประมาทในเวลา ว่ายังมีอยู่ มากมาย และ 5. จงอย่าประมาทในธรรมะว่า เอาไว้ก่อน แก่แล้วค่อยสนใจ ถ้าเราไม่ประมาทใน5สถานะ ก็นับว่าเป็นผู้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทได้เหมือนกัน ในครั้งพุทธกาล ที่เมืองเมืองหนึ่ง ท่ามกลางตรอกซอกซอยมากมาย นับพันนับหมื่น มีซอกอยู่ซอกหนึ่ง เป็นซอกเล็กๆทึบ ทึม แสงสว่างเล็ดลอดลงมาไม่ถึงเต็มไปด้วยภยันตราย เวลาที่พระภิกษุ จาริกภิกขาจารย์บิณฑบาตผ่านมาถึงซอกนี้ มักจะสำรวมระวังกันเป็นพิเศษ เพราะว่าเดินผ่านซอกนี้ จู่ๆอาจจะถูกวัวขวิดก็ได้ อย่าว่าแต่ในสมัยพุทธกาลนะทุกวันนี้เดินอยู่บนถนนในประเทศอินเดียนะ ยังมีโอกาสถูกวัวชนนะ ยังมีโอกาสถูกวัวขวิด สภาพชีวิตของผู้คนในอินเดียไม่เปลี่ยนไปมากนักหรอกจากสมัยพุทธกาล บางครั้งพระบางรูปไปเดินบิณฑบาตพอมาถึงซอกนี้ปั๊บก็ต้องมองหน้า ต้องมองหลัง มองข้างๆ ไม่รู้ว่า วัวบ้าจะอยู่ตรงจุดไหน ต้องไม่ลืมว่าในสมัยพุทธกาลนะ เคยมี พระอริยบุคคลเสียชีวิตเพราะถูกวัวขวิด หรือบางทีระหว่างเดินเข้าไปในซอกนี้ อาจจะถูกโจรดักปล้นก็ได้ อันตรายไม่รู้ว่าเกิดจากสัตว์หรือเกิดจากคน ดังนั้น ใครก็ตามเดินทางมาถึงซอกนี้และจะต้องผ่านซอกนี้ไป จะต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ซอกนี้จึงมีชื่อซอกเป็นพิเศษว่าซอก อย่าประมาท ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าซอกมาปมาทะ เวลาใครเดินผ่านมาเนี่ยหลุดออกจากซอยจะเข้าซอก จะมีคนคอยเตือนว่ามาปมาทะ จงอย่าประมาท จงอย่าประมาท ฝรั่งก็คือ be careful be careful อย่าประมาท ประมาทอาจอันตรายถึงชีวิต อาตมาคิดว่าในชีวิตจริงของเรานะ มีซอกเล็กซอยน้อยมากมายเหลือเกิน ที่จะทำให้เราหลุดเข้าไปด้วยความประมาท แล้วสูญเสียชีวิต สูญเสียสถานภาพในทางสังคม สูญเสียยศศักดิ์อัครฐาน สูญเสียเกียรติภูมิและชื่อเสียง ซอกเล็กซอยน้อยในชีวิตของเรามีมากมายกว่าซอกเล็กซอยน้อย ที่ ชื่อว่าซอกมาปมาทะในสมัยพุทธกาล หรือแท้ที่จริงนะ หรือแท้ที่จริง ซอกเล็กซอยน้อยที่เต็มไปด้วยอันตราย อาจจะไม่ได้อยู่ข้างๆถนน โทรศัพท์ที่อยู่ในมือท่านน่ะ นั่นก็อันตรายแล้ว ทุกต้นชั่วโมง มีโฆษณาส่งมา นั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน โฆษณามากกว่าเนื้อหาอีก ไปขึ้นรถไฟฟ้า แทบไม่เคยเห็นตัวถังจริงๆของรถไฟฟ้า ลายพร้อยไปด้วยโฆษณา ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเดินผ่านเข้าไปในห้างนะ อันตรายเพียงไหนรู้ไหม ตั้งใจไปเดินตากแอร์ไม่คิดจะซื้ออะไรเลยเนี่ยรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็พะรุงพะรังกลับออกมาแล้ว หรือเดินทางไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ มุ่งลัดตัดตรงจะไปขึ้นเครื่อง กว่าจะถึงประตูเครื่องบิน เจอร้านขายของกี่ร้าน ทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยกระแสของการ ยั่วให้อยากแล้วหลอกให้ซื้อ ฉะนั้นคำว่ามาปมาทะจงอย่าประมาท ควรติดหูติดตาติดใจเราอยู่เสมอ เพราะว่าซอกเล็กซอยน้อย ที่เต็มไปด้วยอันตรายนั้น ล้อมหน้าล้อมหลังเราอยู่ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ในทางปฏิบัติสำหรับปุถุชนคนอย่างเรา ท่านบอกว่า ความไม่ประมาทสามารถปฏิบัติผ่าน ด้วยการ ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทต่อ5สถานะที่อาตมาภาพกล่าวมาก่อนหน้านี้ นั่นก็คืออย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว แท้ที่จริงชีวิตของเรานั้น สั้น ดังสายฟ้าแลบ สั้น ดังหยดน้ำค้าง สั้นดังฟูมฟองของน้ำฝน สั้น ดังรอยไม้ที่กรีดลงบนผืนน้ำ เราแต่ละคนลองพินิจพิจารณาดูสิ ว่า ความอุปมาอุปไมยที่กล่าวมานี้จริงหรือไม่จริง เวลาที่เราเห็นสายฟ้าแลบแป๊บเดียวยกกล้องขึ้นถ่ายยังไม่ทันกดชัตเตอร์ หายไปแล้ว ฝนตกลงมาไหลผ่านชายคา ตกลงถึงพื้นเกิดฟูมฟองขึ้นมา เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ น้ำค้างที่พร่างพราวอยู่บนยอดหญ้า ตื่นเช้าเราลุกมาเดินจงกรม เดินตรงไปด้านหน้า19วกกลับมาด้านหลัง น้ำค้างที่พร่างพรมหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว หยิบไม้มาขีดลงไปบนผืนน้ำ มองเห็นรอยไม้ชัดเจนแต่พอยกไม้ขึ้น ผืนน้ำทั้งผืนก็กลืนกันสนิท บางทียังไม่ทันกระพริบตาด้วยซ้ำชีวิตแสนสั้นอย่างนี้เอง แต่ถึงกระนั้นคนจำนวนมากก็ยังหลงเข้าใจผิดว่า ตัวเองมีเวลา มากล้นพ้นประมาณ แท้ที่จริงเราแต่ละคนต่างก็มีเวลาจำกัด เรามีเวลาจำกัด พระพุทธองค์ตรัสว่า อายุของมนุษย์ในยุคสมัยของพระองค์นั้นน้อยนัก เต็มที่อยู่ได้100 ปี มากกว่านี้ก็มีบ้างประมาณ120 ปี วันนี้อาตมาภาพอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เขาสำรวจพบ คุณยายคนหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่น อายุยืนที่สุดในโลก115 ปี แต่ถึงแม้จะอายุยืนที่สุดในโลก115 ปีนะ อายุขนาดนี้ก็ทำอะไรได้ไม่มากแล้ว ฉะนั้นเรามีเวลาจำกัดจริงๆ ทั้งที่เรามีเวลาแสนจำกัดอย่างนี้ แต่บางคนก็ยังใช้เวลา ไม่เป็น ยังใช้เวลาด้วยความประมาท ยังใช้เวลาดังหนึ่งว่าตัวเองจะมีอายุยืนถึง 84,000 ปี เที่ยวไปทำเรื่องที่ไร้สาระเรื่องไม่เป็นเรื่องมากมายนับไม่ถ้วน แต่เรื่องที่เป็นแก่นเป็นสารจริงๆไม่ทันได้ทำ และแล้ววันหนึ่ง พอมีคนมาบอกว่าคุณกำลังป่วยหนัก จะอยู่ได้อีก6 เดือนอยู่ได้อีก3 เดือน จากนั้นจึงมานั่งคิดถึงคุณค่าของเวลา เรื่องนั้นก็อยากทำเรื่องนี้ก็อยากทำ อยากทำไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างและกำลังทำอะไรได้ดี กำลังแบ่งปันเวลาให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แป๊บเดียว โมงยามแห่งความสุขก็จบสิ้นลง เวลานั้นเป็นทรัพยากรที่ไม่อาจรีไซเคิล เมื่อเราใช้ไปแล้วไม่อาจไถ่ถอนคืนมาได้ จะมีเงินกี่หมื่นกี่แสนล้าน US ดอลลาร์ก็ไม่อาจไถ่ถอนเวลานั้นคืนกลับมา ใช้ซ้ำได้อีก ฉะนั้นอาตมาจึงพูดอยู่เสมอว่าการใช้เวลาไม่คุ้ม การใช้เวลา อย่างขาดสติ การใช้เวลาด้วยความประมาท การพร่าผานเวลาไปกับเรื่องไร้สาระทั้งหลาย เป็นบาปชนิดหนึ่ง กวีคนหนึ่ง คือท่านอังคารกัลยาณพงศ์เขียนเตือนเราเอาไว้ว่า น้ำไหล อายุไขก็ไหลล่วง ใบไม้ร่วงชีพก็ร้างอย่างความฝัน ค่าเวลาคือพร่า ค่าคืนวัน จะกำนันโลกนี้ มีงานใด วันหนึ่งเราจะตายกันหมดนะ รู้ไหม วันหนึ่งเราจะตายกันหมด เรามีเวลาแสนจำกัดฉะนั้นเราต้องมานั่งถามตัวเองว่า เราอยู่มาจนอายุปูนนี้ เราได้ใช้วันเวลาในชีวิตคุ้มค่าแล้วหรือยัง เงินทองหายไปเนี่ยย้อนกลับไปหาได้ เสื้อผ้าหายไปย้อนกลับไปหาได้ แก้แหวนเงินทองหายไป ย้อนกลับไปหาได้ ซื้อใหม่ได้ สร้างใหม่ได้ แต่เวลาที่หายไปจากชีวิต จะไปหาเอาจากที่ไหน ฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาเรานั้นจึงเตือนกันว่าการใช้เวลาไม่คุ้ม การใช้เวลาไม่เป็น การใช้เวลา โดยปราศจากสติ การใช้เวลา โดยไม่ก่อให้เกิดคุณภาพชีวิต เป็นบาปชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่บอกว่าเป็นบาปก็เพราะ มันทำให้เราได้พลาดจากสิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้ ที่มนุษย์ ควรจะมี ที่มนุษย์ควรจะพบ พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนเอาไว้ว่าคโนโวมาอุปัจจคา อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า หรือบางครั้งก็ตรัสเตือนเอาไว้ว่า อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ต้องให้ได้อะไรที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาบ้าง พระพุทธองค์ทรงเตือนเราเอาไว้อย่างนี้ ก็เพื่อให้เราตระหนักรู้ว่า ท่ามกลางเวลาแสนจำกัด อะไรควรทำต้องรีบทำ อะไรไม่ควรทำต้องรีบ ทิ้ง มีคนจำนวนมากเหลือเกิน อาสาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวโลกทั่วไปหมด แต่แล้วกลับไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองควรทำ การไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองควรทำนี้แหละ คือรูปแบบหนึ่งของการใช้เวลาไม่คุ้ม คือรูปแบบหนึ่งของการใช้เวลาไม่เป็น คือรูปแบบหนึ่งของการใช้เวลา อย่าง ประมาท อย่างนี้แหละเราเรียกว่าการฆ่าเวลานั้นเป็นบาปชนิดหนึ่ง เพราะทำให้เรา พลาดจากคุณงามความดีที่ตัวเองควรจะได้รับ พระพุทธองค์ของเรานั้นเป็นสุดยอดของบุคคลที่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุด ความตายนั้นเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นได้กับเราทุกคน ฉะนั้นคุณงามความดีบรรดามีทั้งหมด ถ้าเรานึกขึ้นมาว่าอยากจะทำ ขอให้รีบทำเถอะ อย่าประมาท ทุกวันนี้ถ้าใครไปกราบอาตมาที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน บางครั้งบางคนและหลายครั้งหลายคน มักจะพบกับผู้สูงอายุคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างๆอาตมา หรือบางทีก็เดินอยู่ในศูนย์วิปัสสนา กับลูกกับหลานกับสุนัขสัก 2-3 ตัว หรือบางทีแวะไปหาอาตมาที่กุฏิ อาจจะเห็นผู้สูงอายุคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โยก ครั้งหนึ่งมีคนเคยถามอาตมาว่า พระอาจารย์ตาแก่นั่นใครอ่ะ อาตมาบอกว่า อ๋อโยมพ่อของอาตมาเอง นั่นคือโยมพ่อ ในกุฏิของอาตมามี ห้องนอนโยมพ่ออยู่ห้องหนึ่ง นับแต่โยมพ่ออายุ70กว่าๆอาตมาบอกพี่สาวทุกคนว่ากลับบ้าน กลับมาอยู่กับพ่อกันเถอะเราห้าพี่น้อง อยู่ใกล้ๆพ่อ พ่อ เป็นไม้ใกล้ฝั่งอายุมากแล้ว พ่อให้เรามาทั้งชีวิต เรื่องเงินเรื่องทองหาเท่าที่พอมีพอกินก็พอแล้วกลับบ้านเถอะ มาอยู่กับพ่อมาล้อมหน้าล้อมหลังพ่อดีกว่า เชื่อไหมว่าช่วงที่อาตมาคิดเรื่องนี้พ่อสุขภาพไม่ดี แต่พอห้าพี่น้องเรามาอยู่ใกล้ๆกันทั้งหมดนะ10 ปีมาเนี้ยพ่ออายุยืนแข็งแรง ผู้ชายอายุ83นะ ยังสามารถว่ายน้ำได้อยู่ ที่สำคัญท่านนะสอนให้อาตมาว่ายน้ำนะ83นะ ปีนี้85แล้วนะ เพราะว่าตอนท่านยังหนุ่มนั้น ท่านหาอยู่หากินกับน้ำกับหนอง พอลูกหลานมาอยู่ล้อมหน้าล้อมหลังได้กินข้าวกับลูกกับหลานท่านมีความสุขส่งผลให้สุขภาพจิตดีมาก85นี้ผมยังไม่งอกสักเส้นเลย ลุกเองนั่งเองเดินเหินเอง และงานโปรดของพ่อคือ ชอบไปช้อปปิ้งตลาด ถามว่าทำไมชอบไปช้อปปิ้งไปซื้อข้าวปลาอาหารมาแล้วก็เข้าครัว ชอบทำกับข้าวให้อาตมาฉันเป็นความสุขของพ่อ ที่อาตมาภาพให้ความสำคัญกับโยมพ่อมากขนาดนี้ก็เพราะว่า เมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วโยมแม่ล่วงไปก่อน ฉะนั้นเราเหลือพระอรหันต์ในบ้านคนเดียวคือพ่อ เราต้องดูแลท่านอย่างดีที่สุด ที่คิดเช่นนี้ ทำให้อาตมาภาพ บอกญาติพี่น้องว่าเราให้เวลากับพ่อกันนะ แต่ยังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่บีบคั้นให้อาตมาภาพต้องรีบทำความดี รีบดูแลพ่อทันที เพราะว่ามีเหตุการณ์ มาเตือน มีอยู่วันหนึ่งอาตมาภาพกลับไปเยี่ยมโยมพ่อที่เชียงของ อยู่กับพ่อทั้งวันตอน1 ทุ่มจับรถกลับเข้าเมือง ก่อนจะขึ้นรถจู่ๆโยมพ่อก็เดินตามมาส่งแล้วก็จับมืออาตมา พออาตมาจะขึ้นรถพ่อก็กอดอาตมา อาตมาก็สังหรณ์ใจว่าเอ๊ะปกติพ่อเราเนี่ยนะไม่มีมุมโรแมนติกเลยนะ ไม่เคยเลย พ่อกับลูกชายเนี่ย ไม่มี มุม ที่จะแสดงความโรแมนติกด้วยการกอดกันเลยเอ๊ะวันนี้วันดีคืนดีจู่ๆพ่อตามมาส่งเราจับมือเรายังกับว่าเรากำลังจะจากพรากกันไปไกลแสนไกล พอจะย่างเท้าก้าวขึ้นรถพ่อกอดหมับเลย นาทีนั้นอาตมารู้สึกเลยนะสัมผัสที่6บอกเลยว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ ใจหนึ่งไม่อยากกลับเข้าเมือง รู้สึกว่า สังหรณ์ไม่ดีแต่อีกใจหนึ่งก็เตือนขึ้นมาว่าพรุ่งนี้นัดแขกผู้ใหญ่ไว้ต้องรีบกลับ ในที่สุดอาตมาตัดสินใจนั่งรถกลับเข้าเมือง นั่งรถมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วอาตมาก็รู้ว่าทำไมพ่อถึงกอดลูก รถของเรา ตัด ผ่านเชิงเขามาได้ สัก10 นาที จู่ๆก่อนที่จะพ้นไหล่เขาเป็นทางโค้ง รถแซงรถบรรทุกน้ำมัน18 ล้อขึ้นไปใกล้จะพ้นอยู่แล้ว ขณะที่กำลังใกล้จะพ้นนั่นเองก็มีรถโค้ชบรรทุกผู้โดยสาร กรุงเทพเชียงของ เกือบ100 ชีวิตพุ่งสวนเข้ามา นาทีนั้นเองที่อาตมารู้ว่าทำไมพ่อถึงกอดโลก จิตมันสอนจิตขึ้นมาด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบว่า แกจบแล้ว ตายแล้ว แต่อีกจิตหนึ่งมันก็สวนขึ้นมาว่ายังตายไม่ได้กำลังดัง กิเลส จิตดวงแรกมันบอกว่า มัจจุราชมารับแล้ว อีกจิตหนึ่งจิตดวงที่สองเป็นจิตกิเลสมันบอกว่าอย่าเพิ่งตายกำลังมีชื่อมีเสียงจะตายไปไหน อันนี้คือสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอด อีกจิตหนึ่งก็สอนจิตว่า ยอมรับซะเถอะ ความตายมาถึงแล้ว นาทีนั้นเองอาตมาก็ยอมรับแล้วอาตมาก็หลับตาลงแล้วก็ เอาจิต เข้าที่พัก เราเจริญวิปัสสนามาแบบยุบหนอพองหนอ นาทีเป็นนาทีตายจิตของอาตมามาอยู่ตรงหน้าท้อง เหมือนที่หลวงพ่อจรัญสอนไว้ไม่มีผิด พอจิตเข้าอยู่ในโซนปลอดภัยเท่านั้นเอง จู่ๆพลังความสงบมันเกิดขึ้นทั้งคันรถแผ่คลุมไปยังคนขับรถ แทนที่จะตกใจเขามีสติ หักเลี้ยวออกมา นาทีที่เขาหักพดออกมานั้นอาตมาลืมตา ยังทันได้เห็นรถมันเฉียดกันจนประกายไฟ ทอประกายออกมา หลุดพวกออกมาได้เนี่ยนะ อาตมาบอกจอดเดี๋ยวนี้ เขาถามว่าทำไม อาตมาจะลงไปเดินข้างล่างดูก่อน สะบัดแขนสะบัดขา หยิกตัวเองว่านี่ใช่ฉันเป็นไหม หรือว่าเป็นวิญญาณที่ไม่ยอมรับความตาย เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเป็น10 นาทีให้มั่นใจว่าตกลงเรายังไม่ตาย รอดกลับมาได้คราวนั้นวันรุ่งขึ้นปั๊บให้รถตู้กลับไปรับโยมพ่อมานอนที่วัดเลย พ่อ จากนี้ไปนะ มานอนที่นี่กับลูก เราจะไม่จากกันแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถ้ามีโอกาสอาตมากอดโยมพ่อเสมอ เพราะอะไร เพราะว่าร้อยวันพันปีมากอดกันครั้งหนึ่งมันลางไม่ดี เราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน รัก ต้องแสดงออก อยากปฏิบัติธรรมอย่าแค่คิดต้องรีบลงมือทำ จำง่ายๆว่าถ้าอยากปฏิบัติธรรมทำทันที ทอทอทอ ทำทันที ช้าไปกว่านี้ อาจจะทำไม่ทัน ฉะนั้น หลักธรรมสำคัญที่สุดที่ชื่อ จงอย่าประมาท นอกจากการประพฤติปฏิบัติผ่านการเจริญสติในชีวิตประจำวันแล้วก็จงเรียนรู้ที่จะประพฤติปฏิบัติผ่านกุศโลบายทั้ง5ประการที่กล่าวมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า จงอย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว จงอย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาว จงอย่าประมาทใน สุขภาพว่ายังแข็งแรง จงอย่าประมาทในเวลา ว่ายังเหลืออยู่มากและจงอย่าประมาทในธรรมะ ว่าเอาไว้ก่อน แก่แล้ว ค่อยสนใจ ถ้าเราไม่ประมาทตามแนวทางทั้ง5ที่กล่าวมานี้ก็ได้ชื่อว่าเรา ครองตน อยู่ในคันลองแห่งพระธรรมคำสอนอันประเสริฐที่สุดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้ว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความ ไม่ตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย คนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้ว พิจารณาให้ดี เราจะมีชีวิตอย่างคนที่ตายแล้วหรือเราจะมีชีวิตอย่างคนที่ ยังคงดำรงอยู่ อย่างคุ้มค่าที่สุดกับการได้เกิดมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่ง ฝากเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมด เป็นธรรมเป็นพร โดยทั่วหน้ากัน สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย อยู่มีชัยไปมีโชคประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ